เสียงเคาะสังกะสีที่โค้งมรณะ หมู่บ้านท่าสำราญมีถนนตัดผ่านเส้นหนึ่ง ที่ชาวบ้านเรียกกันติดปากว่าโค้งร้อยศพ มันเป็นทางสามแพร่งที่มืดสนิทและไม่มีไฟทาง ตรงหัวโค้งนั้นมีศาลเพียงตาเก่าๆหลังหนึ่งตั้งอยู่ สภาพทรุดโทรม มีพวงมาลัยแห้งกรัง และขวดน้ำแดงที่สีซีดจางวางระเกะระกะ ชัยเป็นวัยรุ่นที่เพิ่งกลับมาเยี่ยมบ้านเกิด เขาเป็นคนสมัยใหม่ที่ไม่เชื่อเรื่องลี้ลับ คืนนั้นเขาขี่รถมอเตอร์ไซค์กลับจากบ้านเพื่อนตอนเที่ยงคืนกว่า ลมหนาวปะทะหน้าจนเขาต้องหรี่ตาลง เมื่อถึงทางสามแพร่ง เครื่องยนต์กลับดับลงดื้อๆ ความเงียบสงัดเข้าปกคลุม มีเพียงเสียงจิ้งหรีดที่จู่ๆก็เงียบเสียงลงพร้อมกัน ชัยพยายามสตาร์ทรถ แต่สิ่งที่เขาได้ยินกลับไม่ใช่เสียงเครื่องยนต์ แต่มันคือเสียง ตึง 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 เหมือนคนเอาของแข็งบางอย่างเคาะกับสังกะสีเก่าๆ ชัยเงยหน้ามองไปที่ศาลเพียงตา เขาเห็นผู้หญิงคนหนึ่งนั่งหันหลังอยู่บนขอบปูนข้างศาล เธอสวมเสื้อผ้าสีหม่นที่ดูเปียกชื้น และมีกลิ่นคาวโชยมาตามลม พี่ครับรถผมเสียพอจะมีเครื่องมือไหม ชัยถามออกไปเพราะคิดว่าเป็นคนแถวนั้น ผู้หญิงคนนั้นไม่ตอบ แต่เสียงเคาะยังคงดำเนินต่อไป ชัยเดินเข้าไปใกล้ด้วยความสงสัย เมื่อแสงจันทร์ลอดผ่านเมฆลงมาอาบใต้ร่างนั้น เขาถึงกับค้างแข็ง เธอไม่ได้ใช้มือเคาะสังกะสี แต่ทว่าเธอกำลังเอาศีรษะของตัวเองโขกกับแผ่นสังกะสีที่หน้าศาลซ้ำๆ เสียงที่ดังตึ้งคือเสียงกะโหลกกระทบเหล็ก ร่างกายของเธอสั่นเทิ้ม ผิวหนังซีดเผือดจนเห็นเส้นเลือดสีดำ และที่สำคัญที่สุด บริเวณลำคอของเธอมีรอยแยกขนาดใหญ่ ที่เหมือนถูกของมีคมตัดจนเกือบขาด เธอค่อยๆหันกลับมา ดวงตาของเธอไม่มีตาดำ มีเพียงตาขาวที่เบิกโพลงและเต็มไปด้วยเส้นเลือดฝอยที่แตกกระจาย เธออ้าปากกว้าง พยายามจะพูด แต่สิ่งที่ออกมามีเพียงเสียงขูดฟ่อและเลือดสีคล้ำที่ไหลทะลักออกมา ชัยจำได้ทันที ผู้หญิงคนนี้คือแตง พี่สาวแถวบ้านที่เสียชีวิตจากอุบัติเหตุรถแหกโค้งตรงนี้เมื่อเดือนก่อน สภาพของเธอตอนนั้นคือ คอหักและถูกสังกะสีจากรถบรรทุกบาดเข้าที่ลำคอ มาอยู่ด้วยกัน เสียงแหบพร่าดังขึ้นในหัวของชัย ทันใดนั้น ร่างของแตงก็พุ่งเข้าใส่ชัยด้วยท่าทางบิดเบี้ยว ชัยทิ้งรถแล้ววิ่งสุดชีวิตโดยไม่หันหลังกลับ เขาได้ยินเสียงฝีเท้าหนักๆวิ่งตามพร้อมเสียงเคาะสังกะสีที่ดังถี่ขึ้นเรื่อยๆ จนกระทั่งเขาล้มลงหอบหายใจหน้าประตูบ้านตัวเอง เช้าวันรุ่งขึ้น ชาวบ้านพบรถมอเตอร์ไซค์ของชัยล้มคว่ำอยู่ตรงโค้งนั้น สภาพรถไม่มีอะไรเสีย แต่ที่น่าขนลุกคือบนเบาะรถมีรอยฝ่ามือสีดำ เป็นคราบเลือดแห้งกรัง และมีเศษสังกะสีเก่าๆชิ้นหนึ่งวางอยู่ ชาวบ้านเชื่อกันว่า ผีตายโหงที่ตายก่อนอายุขัยมักจะต้องหาตัวตายตัวแทนเพื่อให้วิญญาณของตนหลุดพ้นจากพันธนาการที่ทางสามแพร่งแห่งนั้น และดูเหมือนว่าแดงจะยังคงนั่งรอใครสักคนอยู่ที่ศาลเพียงตานั้นต่อไป